การเทรดในช่วงเวลาข่าวมันทำให้เราได้กำไรมากก็จริงนะแต่มันก็ทำให้เราขาดทุนได้มากเช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel Pui Fah Pert นะคะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะออกจากห้องสตูดิโอนะมาสู่สตูดิโอธรรมชาตินะคะก่อนที่เราจะไปรับฟังคลิปนี้กันนะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยในประเด็นเรื่องอย่าเพิ่งเทรดชนข่าวนะถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้นะคะจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันด้วยสามหัวข้อกันคือหนึ่งนะข่าวคืออะไรสองเว็บไซต์ที่ใช้เช็คตารางข่าวคืออะไรบ้างนะคะสามสำหรับใครที่เทรดทองคำนะฮะจะต้องโฟกัสข่าวอะไรกันบ้างโอเคนะฮะมาหัวข้อแรกกันเลยนะฮะ ข่าวสารที่พูดถึงคืออะไรนะคะข่าวสารที่ปุ๋ยพูดถึงในที่นี้นะฮะเราจะแบ่งในเรื่องของปัจจัยเทคนิคนะฮะและก็ปัจจัยพื้นฐานอันนี้คือเอาไว้ใช้วิเคราะห์เพื่อดูกราฟและหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ถูกไหมฮะปัจจัยทางเทคนิคก็จะเป็นในเรื่องของการดูกราฟต่างๆในรูป pattern ต่างๆแต่วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะหรือ fundamental ที่พูดถึงคือข่าวสารเศรษฐกิจนั่นเองนะซึ่งเป็นข่าวสารที่ไม่ใช่ข่าวเรียกว่าข่าวลือแล้วกันนะแต่เป็นข่าวที่มีมูลที่มีนักวิเคราะห์นะมาวิเคราะห์กันไว้นะฮะ เราจะมาดูกันนะว่าปุ๋ยเนี่ยใช้เว็บไซต์อะไรบ้างในการตรวจเช็คข่าวในช่วงการที่เราเทรด forex ไม่ว่าจะเป็นคริปโตหรือทองคำหรือคู่เงินเว็บไซต์แรกนะที่ปุ๋ยเนี่ยจะใช้สำหรับเช็คตารางข่าวสารคืออะไรนะคะคือเว็บไซต์นี้เลยนะฮะ Forex Factory นะสามารถพิมพ์นะ Forex Factory ใน Google แล้วก็ search ขึ้นมาได้เลยนะฮะนี่เลยนะคะเว็บไซต์นี้นะคะ หลังจากนั้นนะกดเข้ามาดูเราจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะสามารถมุมตรงนี้นะฮะคือวันที่เนาะวันที่นี้นะฮะที่เป็นวันที่ปัจจุบันนะฮะที่เอาไว้เช็คตารางข่าวสารกันนะคะอ่าแล้วเราดูอะไรได้อีกนะตรงนี้นะคะคือเวลานะฮะเวลาที่เป็นเวลาไทยถ้าไม่ได้เป็นเวลาไทยเราสามารถปรับเวลาได้นะคะตรง time zone ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกปรับเวลา time zone ตรงนี้นะคะเป็น Bangkok เอ เอ็ม พี เอ็ม ได้ตามปกติเลยนะฮะพอเราตั้งไว้แล้วว่าเป็น Bangkok เนาะเราก็ save นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเวลาไทย time เลยตรงนี้คือคู่เงินที่เราต้องการรู้นะว่าช่วงเวลานั้นมีข่าวอะไรบ้างยกตัวอย่างนะมีข่าวดอลลาร์แคนาดา เจ พี วาย เงินปอนด์เงินหยวนนะฮะอ่าแบบนี้และตรงนี้นะฮะ เรียกว่าเป็น Impact นะหรือว่าผลกระทบนะหรือว่าเราสามารถเช็คได้เนาะว่าความผันผวนของข่าววันนี้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะโดยลำดับความสำคัญจากสีเลยนะฮะสีเหลืองสีส้มและสีแดงนะสีเหลืองคือผันผวนน้อย สีส้มคือผันผวนปานกลาง และสีแดงคือผันผวนสูงนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาข่าววันนั้นๆ ตรงนี้นะคะจะเอาไว้โชว์ตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงที่ผ่านไปแล้วนะ ตรงนี้คือ forecast นะที่นักวิเคราะห์ได้มีการ forecast ตัวเลขออกมา และตรงนี้ previous นะฮะคือช่องนี้นะคือช่องที่เป็นตัวเลขก่อนหน้านะในรอบที่แล้วนะเอามาเปรียบเทียบกับ forecast นะว่าตัวเลขของจริงนะฮะณตัวณวันนี้ที่ออกข่าวเนี่ยจะมากกว่าหรือน้อยกว่าคาดการณ์นั่นเองนะซึ่งตัวเลขทั้งหมดเนี่ยก็ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วนะจากหน่วยงานนะที่เขาวิเคราะห์ผ่านทางเว็บไซต์ตรงนี้ละกันเนาะนะฮะ อ่าโอเคไหมอันนี้คือเว็บไซต์แรกนะในการเช็คตารางข่าว เว็บไซต์ที่สองนะฮะที่ปุ๋ยใช้เช็คตารางข่าวคืออะไรนะฮะคือ investing dot com นะฮะ อ่า investing ตรงนี้นะสามารถพิมพ์ investing แบบนี้นะคะ และมาที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ กดเข้าไปนะฮะอ่ากดเข้าไปนะคะ investing dot com นะฮะไปที่ปฏิทินเศรษฐกิจนะคะอ่าแล้วก็จะโชว์แบบนี้เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่โชว์เป็นภาษาไทยก็อาจจะง่ายนะฮะต่อคนไทยเนาะแต่ปุ๋ยเองเนี่ยถนัดในส่วนของ Forex Factory นะฮะ อ่าถ้าใครที่ไม่เข้าใจสามารถมาดูผ่านเว็บไซต์ investing dot com ตรงนี้กันได้นะคะ และอย่าลืมนะฮะปรับเปลี่ยน time zone กันด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นเวลาปัจจุบันนะปุ๋ยเลือกไว้เป็น อ่าเป็นประเทศไทยไว้หรือว่าเป็นแบงคอกไว้อยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยที่โชว์นะคือเป็นเวลาประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะรูปแบบ pattern ของหน้าตาตารางหรือปฏิทินข่าวสารเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลยเลยนะฮะเนี่ยอย่างล่าสุดนะตอนที่ปุ๋ยอัดคลิปอยู่นะฮะคือช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนาะนะฮะของวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเวลาปัจจุบันนะคะ ซึ่งถ้าอะไรที่ข่าวผ่านมาแล้วนะฮะอันนี้คือช่วงเวลาบ่ายสามเราสามารถ refresh แล้วมันจะโชว์ตัวเลขขึ้นมานะช่วงเวลานั้นๆได้ แล้วในที่นี้นะฮะก็จะจัดลำดับความสำคัญนะโดยการให้ดาว หนึ่ง ดาว สอง ดาว และ สาม ดาวนะฮะถ้า สาม ดาวคือผันผวนสูง ถ้า สอง ดาวผันผวนปานกลาง และ หนึ่ง ดาวผันผวนน้อยอ่าดังนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกโฟกัสข่าวได้ สามารถเลือกกรองข่าวได้เหมือนกันว่าเราอยากจะโฟกัสคู่ไหนนะฮะสามารถที่จะเลือกได้ผ่านทางตัวกรองข้อมูลตรงนี้นะฮะถ้าเราไม่อยากได้ประเทศกรีซเราก็เอาออกนะฮะนอร์เวย์เราไม่สนใจอะไรนะฮะเราไม่สนใจประเทศไหนเราก็แค่ติ๊กออกไปเท่านั้นเลยนะฮะแบบนี้เราอยากติ๊กประเทศไหนเราก็แค่ติ๊กประเทศนั้นเท่านั้นพออยากได้ประเทศไหนติ๊กประเทศนั้นพอเลยนะคะแบบนี้นะอันนี้คือตัวอย่างแล้วก็ แสดงเวลาจริงเนาะแล้วก็นี่คือระดับความสำคัญนะฮะแล้วถ้าปรับแต่งปุ๊บก็กดปรับแต่ง นะคะแล้วมันจะโชว์ตามที่เราต้องการเลยนะฮะเป็นไงฮะนี่ก็คือเป็นการดูนะในเรื่องของข่าวสารยกตัวอย่างอย่างวันนี้แล้วกันนะนะคะ อย่างวันนี้นะฮะมีช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะฮะข่าวดอลลาร์นะฮะลำดับความสำคัญคือสองนะสองดาวนะพูดเรื่องเรื่องของอะไรอะพูดในเรื่องของพันธบัตรนะฮะการประมูลพันธบัตรอายุสิบปีอ่าอันนี้คือพูดในเรื่องของการประมูลถ้าตัวเลขนี้โชว์ค่าดอลลาร์นะคะถ้าสกุลที่เขาโชว์คือเป็นโชว์ค่าดอลลาร์นั่นหมายความว่าสกุลที่เราเทรดมีดอลลาร์ประกบคู่ด้วยแสดงว่าช่วงเวลานั้นนะดอลลาร์จะมีความผันผวนอย่างเช่นทองคำเป็นต้นนะคะหรืออาจจะเป็นคู่ major อี ยู จี ยู เอ ยู เอ็น ยู อะไรแบบนี้นะคะก็จะมีความผันผวนได้นะคะแล้วแต่ช่วงเวลานั้นๆเลยเนี่ยถ้ารู้แบบนี้นะเราจะได้หลีกเลี่ยงได้ถูกถ้าใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงเราเข้าเราก็แค่หลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่มีข่าวเลยแต่ถ้าใครที่ชอบความเสี่ยงนะฮะใครที่ชอบความเสี่ยงเราก็โฟกัสไปที่เวลาข่าวได้เลย หัวข้อถัดไปสำหรับใครนะฮะสายเทรด forex เทรดทองคำเราต้องรู้จักข่าวอะไรกันบ้างอ่านะข่าวสำหรับสายเทรดทองคำนะข่าวหลักๆเลยนะที่จะมีความผันผวนสูงจะมีข่าวอะไรบ้างนะคะเรามาดูข่าวแรกเลยนะฮะอ่ะอย่างตัวยกตัวอย่างวันนี้นะข่าวแรกคือตรงนี้เลยนะฮะในเรื่องของ unemployment claim นะฮะภาษาไทยคืออะไรนี่นะเราสามารถดู investing ควบคู่กันไปได้นะฮะก็คือในเรื่องของอะไรฮะจำนวนคนที่ขอยื่นสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนี่แหละฮะ ข่าวหลักๆเนาะปุ๋ยจะพูดอย่างนี้แหละข่าวหลักๆประจำทุกๆเดือนเลยถ้ามีผลกับทองคำคือหนึ่ง เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ผ่านมาสัปดาห์แรก Non Farm นะฮะอันนี้จะอยู่สัปดาห์แรกของเดือนแล้วข่าวอะไรฮะ ซี พี ไอ พี พี ไอ แล้วก็จะข่าวในเรื่องของ unemployment claim ในเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานแบบนี้นะคะที่จะมีผลหลักๆเลยกับทองคำอ่ะเรามาดูยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะวันนี้จะมีข่าวในช่วงสองทุ่มครึ่งนะฮะในเรื่องของคนขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนั่นหมายความว่าอะไรฮะตัวเลขที่เขาประมาณการจากเว็บไซต์ Investing คือประมาณการว่าจะมีคนมาขอยื่นรับว่างงานเนี่ย สองร้อยสิบห้า เค นะคะน้อยกว่าครั้งก่อนแล้ว Forex Factory นะฮะอ่า Forex Factory นะฮะ สองร้อยสิบแปด เค เห็นไหมฮะตัวเลขไม่เท่ากันเพราะว่าคนวิเคราะห์คนละคนกัน นะคนวิเคราะห์คนละคนกันนะฮะตัวเลขก็จะไม่เท่ากันนะตัวเลขอ้างอิงที่มันแตกต่างกันไปแล้วกันเนาะ อ่าสองทุ่มครึ่งนะฮะ ตัวเลขแตกต่างกันแต่ตัวเลขครั้งก่อนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขายึดตัวเลขครั้งก่อนมาก่อนนะคะในส่วนของการ forecast นะเป็นการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ ของเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งดังนั้นนะฮะก็จะวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไปแต่โดยทั้งหมดนะฮะ Investing วิเคราะห์ว่าตัวเลขคนที่จะยื่นขอว่างงานนะฮะน้อยกว่าครั้งก่อน นะฮะแต่ Forex Factory นะฮะ forecast ไว้ว่าจะมากกว่าครั้งก่อนดังนั้นแล้วต้องมาลุ้นนะคะว่าตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะ เราสามารถอย่างนี้นะถ้าปุ๋ยจะดูเราสามารถดูประวัติได้นะคะในของเอ่อ แต่ละข่าวนะอย่างกล่องเหลืองแบบนี้นะเราสามารถกดไปที่กล่องเหลืองนะคะแล้วก็ดูประวัติได้ว่าตัวเลขก่อนหน้านี้นะคะตัวเลขที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วเนี่ยตัวเลขเป็นอย่างไรน้อยกว่าหรือมากกว่าคาดการณ์นะอย่างตรงนี้นะฮะ forecast ที่ผ่านมาเนาะนะฮะล่าสุดเลยนะฮะอันล่าสุดนะสองพฤศจิกายนเนาะ นะอันนี้เป็นรายสัปดาห์นะคะ ก่อนหน้านี้โชว์ที่สองร้อยสิบสองและ forecast ที่สองร้อยสิบ actual จริงคือสองร้อยสิบเจ็ดนะคือออกมานะฮะมากกว่าคาดการณ์และก็มากกว่าครั้งก่อนด้วยนะตัวเลขที่มากกว่าคาดการณ์แบบนี้นะจะส่งผลทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นเราไปดูกันนะฮะวันที่สองพฤศจิกายนนะในช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มนะฮะสองพฤศจิกายนนะคะ อ่าเรามาดูสองพฤศจิกายนกันนะฮะย้อนอดีตไปดูกันนิดนึงนะฮะ อ่าย้อนอดีตไปดูกันนะฮะสองพฤศจิกายนนะฮะคือช่วงเวลาประมาณนี้เนาะในรอบหัวค่ำนะคือรอบประมาณนี้ตัวเลขนะฮะนี่ Pui Fah Pert time frame ครึ่งชั่วโมงเนาะในรอบนะฮะเนี่ยอันนี้คือช่วงที่ตัวเลขโชว์นะฮะมันมีการนะฮะหนึ่งทุ่มนะฮะและสองทุ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นมาก็จริงนะแต่ไม่ผ่านแนวต้านเห็นไหมฮะ และก็มีการปรับตัวลงมาแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ผ่านแนวต้าน จากข่าวนะฮะปรับตัวสูงขึ้นจริงแต่ไม่ผ่านแนวต้านกดตัวลงต่อแบบนี้นะคะเป็นไงฮะในส่วนของการเทรดทองคำเนาะเราจะต้องโฟกัสข่าวอะไรบ้างอันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะและที่สำคัญเนาะเวลาข่าวนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ spread จะถ่างในช่วงเวลาข่าวหรือว่าในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะคะดังนั้นนะระมัดระวังด้วยในเรื่องของการเข้าออเดอร์ถ้าตั้ง limit ไว้นะฮะอาจจะเกิดแบบนี้ก็ได้อาจจะไปเกี่ยวไม้ราคาที่ไม่ดีเข้าก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวแล้วแล้วราคาก็ไปต่อนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยบางทีจุดในการเปิดออเดอร์ของเรานะคะมันอาจจะห่างจากจุดที่เราคิดไปเยอะด้วยเหมือนกันเพราะว่าเกิด spread ห่างนั่นเองในช่วงเวลาข่าวนะดังนั้นต้องระมัดระวังนะการเทรดในช่วงเวลาข่าวมันทำให้เราได้กำไรมากก็จริงนะแต่มันก็ทำให้เราขาดทุนได้มากเช่นเดียวกันเพราะ ความเสี่ยงมันสูงดังนั้นนะไม่ว่าจะเทรดช่วงเวลาไหนนะคะเราบริหารเงินไว้ดีที่สุดนะคะถ้าจะเป็นไปได้นะอาจจะแบ่งพอร์ตมาไว้เพื่อเทรดชนข่าวเลยก็ได้นะคะเทรดกันแบบสนุกสนุกขำๆนะฮะแต่ถ้าใครเอาจริงเอาจังก็จัดไปเลยค่ะเพราะว่าช่วงเวลาข่าวนั่นแหละค่ะคือช่วงเวลาที่เราสามารถทำกำไรได้ดีที่สุดเลยเป็นไงวันนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้กับความรู้ดีๆใครที่จะเทรดชนข่าวนะอย่าลืมนะมาดูคลิปนี้ก่อนที่จะเทรดชนข่าวนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ได้รู้เท่าทันนะว่าตารางข่าวมีเวลาไหนแล้วเราจะต้องโฟกัสข่าวอะไรบ้างนะและที่สำคัญข่าวนั้นนะมีผลกับทองคำหรือเปล่าถ้าใครที่เทรดทองคำนะคะวางแผนการเทรดกันดีๆนะคะและฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศดีมาก